ผมเกิดลืมตาดูโลกใบนี้ด้วยความความสดใสและพร้อม energy ความเป็นลูกสาวอย่างเต็มที่ แต่มันคงจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นและโรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าไม่พ้นเรื่องเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว ผมเติบโตอยู่มากับครอบครัวที่เอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ และคนในบ้านของผมส่วนใหญ่โดยเฉพาะพ่อกับแม่ของผม มักจะเป็นคนที่มีอุปนิสัยโมโหร้าย และผม ผมเวลาผมจะพยายามอธิบายอะไร หรือพูดอะไร พวกท่านก็หาผมว่าผมเถียงเสมอ หลายครั้งหลายคราวที่ผมพยายามจะบอกกับความฝันและเส้นทางที่แน่วแน่ของผม แต่พอท่านท่านท่านไม่เห็นด้วย พวกท่านก็มักจะตีหน้ามึน ทำเป็นไม่สนใจผม ทำให้ผมต้องหาทางดิ้นรนอย่างสุดชีวิตสุดกำลังด้วยตัวของผมเอง จนกระทั่งผมได้ช่อง Channel YouTube ของตัวเองช่องแรกอย่าง Gunnie Mysatic ขึ้นมา เป็นเพราะความขัดแย้งในครอบครัวของผม มันกระตุ้นให้ผม
กินหมูกระทะรอบนี้หมดกี่บาทคะ
ต้องสู้ด้วยตัวเองมากขึ้น
พันสามร้อย
และต้อง
นี่อ่ะตังบัญชีเหลือเจ็ดสิบสองเรียงคนเลย
หาทางดิ้นรนเพื่อสู้กับความคิดเห็นอันลบๆและ
ยายเท่าไหร่นะ
ความหัวโบราณของพวกท่านให้ได้ ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งใหม่ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆมากมาย เจอครูที่ปรึกษาและครูบาอาจารย์และเพื่อนๆและรุ่นพี่รุ่นน้องอีกหลายคนมากๆ ที่คอยเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผม จากจากเด็กที่เป็นคนเซื่องซึม ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่ดันกลายเป็นคนที่รักการท่องเที่ยว รักเพื่อนฝูงแบบสุดๆ และขอบคุณตัวเองที่ทำให้ผมเกิดมาอยู่ลืมตาดูโลกใบนี้ด้วยน้ำน้ำมือของผมเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดผมมาเลย เพราะผู้ให้กำเนิดผู้ให้กำเนิดของผมนั้น ผมได้รู้เลยว่า พวกท่านเคยทำเหี้ยทำเลวอะไรกับผมมาบ้าง แต่ผมก็ไม่สนใจอะไรแล้ว เพราะทั้งชีวิตของผม มีเพียงแค่ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่มีพระคุณกับผม และเพื่อนๆเพียงเท่านั้น รวมทั้งแฟนคลับ Fantasy of Dreams ของผมด้วยเช่นกัน